มีผู้ก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงตำรวจสถานีภูธรยะรังจังหวัดปัตตานีขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์เพื่อรักษาความปลอดภัยในพื้นที่เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้ตำรวจเสียชีวิตไป2นายค่ะ ทหารเข้าปิดกั้นบริเวณปากซอยหลังสถานีตรวจสภาพรถพื้นที่หมู่3ตำบลยะรังอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีไม่ให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปยังจุดเกิดเหตุจนกว่าจะเคลียร์พื้นที่เสร็จป้องกันผู้ไม่หวังดีลอบวางระเบิดเพื่อดักทำร้ายเจ้าหน้าที่ระหว่างเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุเพื่อเข้าตรวจสอบเหตุยิงตำรวจสถานีภูธรยะรังอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีเสียชีวิตไป2นายเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ เจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลว่าเมื่อคืนนี้จ่าสิบตำรวจเดโชเขียวแก้วและสิบตำรวจตรีทรงชัยจันทรภาพทั้งสองนายเป็นตำรวจสถานีภูธรยะรังอำเภอยะรังขี่รถจักรยานยนต์ออกตรวจพื้นที่ดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนตามปกติระหว่างที่ขี่รถจักรยานยนต์มาถึงซอยดังกล่าวมีผู้ก่อเหตุคาดว่าไม่ต่ำกว่า2คนซุ่มอยู่ข้างทางและใช้อาวุธปืนยิงตำรวจทั้งสองนายเสียชีวิต ขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างเคลียร์พื้นที่และเส้นทางเพื่อเข้าไปยังจุดเกิดเหตุรวบรวมพยานหลักฐานติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ